สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมทอผ้าไหมงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ขนาดแรกนี่เป็นฟืมทอผ้าไหมซองตะกอ40ลบยาว102เซนเด้อค่ะ40ลบค่ะยาว102เซนงามๆค่ะ เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ42ลบค่ะยาว102เซนงามๆค่ะ42ลบค่ะงามๆค่ะ เป็นฟืมทอผ้าไหมสองตะกอเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ45ลบยาว102เซนค่ะ เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอคือกันเด้อค่ะฟืมทอผ้าไหมค่ะงามๆค่ะ45ลบค่ะยาว102เซนค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ50ลบค่ะ50ลบยาว102เซนเด้อค่ะ เป็นฟืมทอผ้าไหมสองตะกองามๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า